Bowers and Wilkins เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษครับ รู้จักกันทั่วไปในชื่อ B&W เป็นบริษัทที่ผลิตลำโพงและหูฟังสำหรับผู้บริโภคและมืออาชีพ B&W ก่อตั้งในปี 1966 ลำโพง iconic ของเขานะครับ B&W Nautilus เป็นลำโพงทรงก้นหอยระดับตำนาน และอีกหลากหลายรุ่นที่ B&W ได้ผลิตลำโพงออกมา ซึ่งราคาของเขาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นลำโพงระดับ High End ที่ดีมากๆอีกแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้ครับ แบรนด์รถหรูอย่าง Maserati McLaren BMW Volvo ยังเลือกใช้ลำโพงจาก Bowers and Wilkins ทั้งนี้ B&W ได้ขยับมาทำลำโพงแบบ Hi-Fi Wireless Speaker โดยรุ่นที่นำมาทำคือ Zeppelin จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 Generation ดังนี้ครับ เริ่มต้นที่ปี 2007 ครับ Zeppelin เปิดตัวลำโพงครั้งแรกด้วยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ล้ำสมัย มาพร้อมแท่นเสียบ iPod และก็ iPhone นะครับ ในปี 2011 ครับ เปิดตัว Zeppelin Air ปรับเรื่องของทรง แต่ว่ายังคงคอนเซปต์เดิมครับ เพิ่มการเชื่อมต่อไร้สายให้รองรับ Apple AirPlay ในปี 2015 ครับ Generation ที่ 3 กับ Zeppelin Wireless ปรับดีไซน์ให้มีความทันสมัยมากขึ้นครับ ยกเลิกการใช้งานแบบ dock สำหรับ iPod แล้วก็ iPhone สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันได้ รองรับการทำงานแบบ Multi Room ผ่าน Room ปรับมาใช้ Bluetooth aptX ครับ และยังสามารถเชื่อมต่อช่อง 3.5 ได้ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ครบทุกด้านในการเชื่อมต่อครับ และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดอีกด้วย และในรุ่นล่าสุดของปี 2021 นี้นะครับผม จะมีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของการดีไซน์ และสเปคของรุ่นนี้กันก่อนนะครับ เริ่มที่ดีไซน์ภายนอกกันนะครับ ดีไซน์คล้ายๆ รุ่นเดิมนะฮะ จากปี 2015 และยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ B&W Zeppelin ตั้งแต่เจเนอเรชันแรก ๆ เอาไว้ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ timeless ครับ เข้ากับทุกยุคทุกสมัย ดูทีไรก็ไม่เบื่อครับ บริเวณฐานรองครับ ใช้ดีไซน์คล้ายๆกับ iMac มาพร้อมปุ่มควบคุมด้านบนลำโพง ซึ่งจะมีปุ่มเร่งเสียง เบาเสียง ปุ่มเล่นหยุดเพลง ปุ่ม Multifunction และปุ่ม Alexa Control ทั้งนี้มีให้เลือก 2 สีครับ ได้แก่ Midnight Grey และ Pearl Grey B&W Zeppelin มาพร้อมลำโพง Tweeter ขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 ตัวครับสำหรับย่านเสียงสูง มาพร้อมลำโพงขับเสียงกลางขนาด 3.5 นิ้วจำนวน 2 ตัวครับ และยังมี Subwoofer ขนาด 6 นิ้วจำนวน 1 ตัว รองรับบลูทูธ 5.0 aptX รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายครับผม ทั้งผ่านแอปพลิเคชัน Bowers and Wilkins Music App รองรับ AirPlay 2 ที่สามารถใช้งานร่วมกับ iPhone iPad iPod Touch Apple TV รวมไปถึงเครื่อง Mac แล้วก็ PC ด้วยนะครับลำโพงตัวนี้ครับผม Built-in Alexa มาให้ด้วยครับผม สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้เลย และด้วยความครบครันของ Bowers and Wilkins Zeppelin ตัวนี้นะครับผมทำให้ได้รับรางวัลการันตีจากทั่วโลกเลยนะครับ ต่อไปครับผมสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือฝั่งของแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันนะครับเป็นของ B&W ชื่อว่า Music and Bowers and Wilkins นะครับผมเข้ามาภายในแอปพลิเคชันนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้คืออะไรบ้าง นั่นก็คือการเพิ่ม service ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น TuneIn Radio Deezer Tidal นะครับผม หรือแม้กระทั่ง SoundCloud ก็มีให้ฟังเช่นกันนะครับผม และสามารถค้นหาเพลงอะไรต่างๆนะครับผมจาก Library ได้นะฮะ ส่วนที่สำคัญคือส่วนของการตั้งค่าครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะทำให้เราทำการเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้ครับผม ตัวลำโพงของ B&W Zeppelin ตัวนี้แหละเข้าไป set up อะไรต่างๆนะครับ พอ set up เสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะแตะเข้ามาที่อุปกรณ์นั้น และตั้งค่าได้ อย่างเช่น ตั้งค่าเรื่องของเสียงครับ เสียงสูง แล้วก็เรื่องเสียงเบสนะครับ ปรับได้เลยในแอปพลิเคชันนี้นะฮะ ตั้งค่านี้ครับไฟนะ brightness เนี่ยฮะพอผมปรับปุ๊บเนี่ยไฟจะมีความสว่างมากสว่างน้อยตามที่ต้องการนะฮะ activate LED นะครับผมจะเปิดปิดก็ได้นะ เผื่อว่าบางคนไม่ชอบนะครับ และเราสามารถที่จะลิงก์เข้ากับแอปพลิเคชันของ Amazon Alexa นะครับอ่ะอันนี้ผมลิงก์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมแสดงให้ดูว่าเขาใช้งานร่วมกันอย่างไรนะครับ Alexa play music from Ed Sheeran.
This is Ed Sheeran from Spotify.
นี่นะครับผมคือการที่เราสามารถสั่งได้ นอกจากการสั่งเล่นเพลงนะฮะเรายังสามารถสั่งให้เขาเพิ่มเสียงได้นะครับผมให้เซตไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับผมนี่คือการทำงานกันอย่างลงตัว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากจะเปิดเพลงจากแอปพลิเคชัน Apple Music นะครับผมเปิดแอป Music ขึ้นมานะฮะแล้วหลังจากนั้นเลือกเพลงที่ต้องการครับกดเล่นเพลง เพลงเขาจะเล่นที่ iPhone ก่อน และหลังจากนั้นเราสามารถแตะที่ไอคอนของ AirPlay ครับที่ด้านล่าง และเราก็เลือกไปที่อุปกรณ์ตัวนี้ครับที่เราเชื่อมต่อเอาไว้นะฮะอ่ะอันนี้พอเห็นภาพรวมแล้วว่าลำโพง B&W Zeppelin ตัวนี้ทำงานกันอย่างไรนะครับผมจะต่อบลูทูธก็ได้นะฮะถ้าต่อบลูทูธเราก็กดที่ปุ่ม Multifunction ค้างเอาไว้แล้วก็เชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธแต่ผมแนะนำว่าผ่าน Wi-Fi จะดีที่สุด เพราะว่าข้อมูลที่ไหลจาก Wi-Fi มันจะมี Data ที่มากกว่าทำให้เนื้อไฟล์เสียงจะดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นช่วงทดสอบประสิทธิภาพของลำโพง B&W Zeppelin ตัวนี้กันนะครับ ผมจะใช้ไมค์ตัวนี้ครับผมเป็นแบบ bidirectional นะครับผมจะแยกหูซ้ายหูขวาเพื่อจะให้ได้ยินแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับผมแนะนำว่าให้สวมหูฟังระหว่างการรับฟังนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดไมค์จากตรงนี้แล้ว ผมจะใช้แอปพลิเคชัน Apple Music ในการเปิดฟังนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนระยะไปนะครับ ตั้งแต่ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตรนะครับผม แล้วดูว่าเสียงที่ได้จะเป็นอย่างไรนะฮะ
Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and feeling alright. Everybody will be dancing and feeling alright. If you lose your way tonight, that's how you know the magic's right. Doing it right. Everybody will be dancing and we're feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling it right. Everybody will be dancing and we're feeling alright. Everybody will be dancing tonight, doing it right. Everybody will be dancing and feeling it right. Everybody will be dancing and be feeling alright. Everybody will be dancing and feeling alright. Everybody will be.
การทดสอบต่อไปนะครับ เราจะลองเดินรอบๆ B&W Zeppelin ตัวนี้กันนะครับผม แม้ว่าจะเป็นลำโพงแบบตัวเดียวนะครับ คุณภาพเสียงจะรอบทิศทางนะ มาดูกันว่ารอบทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับ หันไปด้านซ้ายครับ หันไปด้านขวา Move เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับการทดสอบฟังคุณภาพเสียง ถ้าแบบแรกนะครับที่เราฟังระยะห่างนะเริ่มต้นตั้งแต่ 1 เมตรไปจนถึง 4 เมตร ผมว่าจุดที่ผมชื่นชอบมากที่สุดคือระยะประมาณ 3 เมตรครับ จะได้ยินเสียงที่เต็มอิ่มแล้วก็ Sound Stage มาเต็มๆเลยนะครับผมคุณภาพไม่ drop เลย ระดับตรงนั้นผมเพิ่มเสียงอยู่ในประมาณสัก 70 นะฮะ 65-70% ก็ได้คุณภาพเสียงแบบอิ่มๆเลยนะครับแต่ถ้าหากเดินรอบแบบ 360 องศาแบบเมื่อกี้นะครับ ผมว่าจุดที่ถ้าอยู่ในระนาบ 180 องศานับจากตรงนี้ออกมานะ ผมว่าคุณภาพเสียงทุกที่เนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ได้ยินชัดเจน แล้วก็ได้ยิน Sound Stage รายละเอียดเนื้อเสียงค่อนข้างดี แต่ถ้าหากเดินไปด้านหลังนะครับผม คุณภาพเสียงนะฮะ รายละเอียดอาจจะ drop ไปสักประมาณ 10-20% ผมว่าไม่เกินนั้น แต่ก็ได้ยินคุณภาพเสียงรายละเอียดที่ค่อนข้างครบครันเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ได้สัมผัสกับลำโพงตัวนี้นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงครับ เป็นลำโพงไร้สายนะครับผมที่ผมคิดว่าครบและก็เสียงดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้งานมาเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของย่านโทนเสียงครับ ตั้งแต่ต่ำกลางสูงถือว่าครบมากๆ ตัวนี้ครับ 30% ถึง 50% มาครบเลยนะฮะทุกย่าน โดยเฉพาะการฟังในเรื่องของ Sound Stage ตัวนี้สามารถทำได้ดีมากๆ Subwoofer ที่ให้มาก็ดีมากๆเช่นกัน จุดที่ 2 ที่ผมชื่นชอบคือเรื่องของการรองรับระบบ Wi-Fi อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังครับผม ระบบ Wi-Fi ที่เขาเพิ่มเข้ามาดีตรงจุดที่เราสามารถเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ไหนก็ได้นะครับ ทั้งมือถือ ทั้งคอมพิวเตอร์ ฝั่งของ Mac Windows นะฮะ ไม่ว่าจะนั่งอยู่ที่ไหนของบ้าน เราสามารถส่งสัญญาณเสียงออกมาที่ลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของเนื้อไฟล์คุณภาพเสียงนั้นมันทำได้ดีกว่า เพราะว่าเขาจะสตรีมมิ่งจาก อินเทอร์เน็ตลงมาไง แล้วก็ bandwidth ของ Wi-Fi นะฮะ มีขนาดที่ใหญ่กว่าบลูทูธอย่างที่ผมได้อธิบายไป ดังนั้นโดยรวมคือเราได้ฟังเสียงเพลงที่มีคุณภาพสูงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบการฟังแนวเพลง หรือว่าการฟังเพลงที่ไฮไฟหรือว่าคุณภาพสูงนะครับ จากแอปพลิเคชัน Tidal เงี้ย Apple Music Lossless อะไรเงี้ยครับ เราก็จะได้ยินเสียงที่เต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับต่อมาครับเรื่องที่ 3 คือเรื่องของการดีไซน์ครับ ดีไซน์ตัวนี้ทันสมัยแล้วก็ร่วมสมัยมากๆ มันเหมือนการที่เราซื้อมาครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวๆ มันไม่ใช่ลำโพงที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วแล้วเบื่อครับ แล้วถ้าเราไปวางกับบ้านของเรานะครับ โดยเฉพาะคนที่ รักบ้านนะฮะเราดีไซน์บ้านเรามาตกแต่ง interior หมดไปหลายๆล้านนะฮะลำโพงที่จะเอามาประกอบกับทีวีของเราหรือว่าห้องนั่งเล่นของเราก็ต้องมีความสวยและก็ทันสมัยด้วย ตัวนี้ผมบอกเลยว่าลงตัวแล้วก็ไม่ทำให้เป็นส่วนเกินของบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ฮะเป็นภาพรวม overall ที่ผมชื่นชอบสำหรับตัวนี้นะครับผมสำหรับจุดที่ต้องพิจารณาเหรอ ผมมองว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของราคาซะมากกว่านะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งประวัติทั้งเรื่องของคุณภาพของ B&W นะครับที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1966 ก็เป็นเครื่องยืนยันการันตีมาแล้วครับว่าลำโพงตัวนี้เหมาะกับผู้ใช้งานในระดับไหนนะครับผมสำหรับราคาการจัดจำหน่ายลำโพง B&W Zeppelin รุ่นนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 35,550 บาทนะครับผมสำหรับการสั่งซื้อโปรโมชั่นและช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับเดี๋ยวผมแนบไว้ที่ใต้คลิปนี้ยังไงก็ตามไปดูกันนะครับผมถ้าหากใครมีโอกาสได้ลองใช้งานลำโพงไร้สายตัวนี้ของ B&W Zeppelin นะฮะก็มาแชร์ความเห็นให้กันได้ฟังได้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมไว้เดี๋ยวพบกันในรีวิวฉบับหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ